สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องจำนวนเต็มบวก บวกกับจำนวนเต็มลบนะคะ การบวกจำนวนเต็มบวกด้วยจำนวนเต็มลบหรือการบวกจำนวนเต็มลบด้วยจำนวนเต็มบวก ก่อนอื่นเราจะมาทบทวน การบวกจำนวนเต็มบวกด้วยจำนวนเต็มบวกก่อนนะคะซึ่ง การบวกชนิดนี้นักเรียน เคย เรียนรู้มาแล้วอย่างเช่น สิบสองบวกห้า เท่ากับ สิบเจ็ด หรือว่า ยี่สิบแปดบวกยี่สิบสี่ เท่ากับ แปดสิบสอง อีกอันนะคะ การบวกจำนวนเต็มลบด้วยจำนวนเต็มลบ อย่างเช่น ลบสี่สิบสี่บวกลบสามสิบสอง เท่ากับ ลบเจ็ดสิบหก หรือว่า ลบหนึ่งร้อยห้าสิบสองบวก สี่สิบห้า เท่ากับ ลบหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด ซึ่งการบวกจำนวนเต็มลบด้วยจำนวนเต็มลบนั้น เราสามารถนำตัวเลขมาบวกกันได้เลย แล้วผลลัพธ์ที่ได้ก็จะเป็นจำนวนเต็มลบค่ะ อ่ะ ต่อไปเราก็จะมาเรียนรู้อีกเรื่องนะคะ การบวกจำนวนเต็มบวกด้วยจำนวนเต็มลบ หรือว่าการบวกจำนวนเต็มลบด้วยจำนวนเต็มบวกนะคะ อ่า โดย สามารถแสดงการหาผลบวกโดยใช้เส้นจำนวนได้ อ่า การหาผลบวกของ ลบเจ็ดบวกเก้า โดยใช้เส้นจำนวน อ่า เริ่มต้นนะคะ เริ่มต้นจากศูนย์ อ่า เริ่มจากศูนย์ก่อน นับไปทางซ้ายเจ็ดหน่วยนะคะ ตัวแรก อ่า ลบเจ็ด เราก็นับไปทางซ้ายเจ็ดหน่วย เมื่อบวกด้วยเลขเก้า เก้าเป็นจำนวนเต็มบวก ซึ่ง จำนวนเต็มบวกจะต้องไปทางขวา นั่นคือเราจะต้องนับ จากลบเจ็ดไปทางขวาเก้าหน่วย แล้วก็นับเลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ซึ่งจะไปสิ้นสุดที่เลขสอง จะได้สองเป็นผลบวกของลบเจ็ดบวกเก้านะคะ ดังนั้น ลบเจ็ดบวกเก้า เท่ากับ สองค่ะ จะเห็นว่าการบวกโดยใช้เส้นจำนวนนั้น เราสามารถบวกได้โดยที่โจทย์ของเรานั้นเป็นตัวเลขน้อยๆ แต่ถ้า โจทย์ของเราเป็นตัวเลขเยอะๆล่ะคะ จะทำอย่างไร อ่า ไปดูต่อเลยค่ะ อ่าถ้า ตัวเลขเพิ่มขึ้นนะคะตัวเลขเพิ่มขึ้นอาจจะเพิ่มมากกว่าตัวอย่างนี้ก็ได้นะคะแต่ว่าพิจารณาครูนำมาเนี่ยเอาตัวเลขน้อยๆก่อนเพื่อความเข้าใจนะคะ การหาผลบวกของลบเจ็ดบวกเก้าเท่ากับสอง โดยใช้ค่าสมบูรณ์นะคะ ค่าสมบูรณ์ของลบเจ็ดเท่ากับเจ็ด ค่าสมบูรณ์ของเก้าเท่ากับเก้า ซึ่งนักเรียนจะเห็นว่าสัญลักษณ์ ขีดสองขีด อ่าสัญลักษณ์ขีดสองขีดแล้วก็มีตัวเลขอยู่ข้างใน ตรงนี้หมายความว่าเป็นสัญลักษณ์ของค่าสมบูรณ์ ซึ่งค่าสมบูรณ์เนี่ยสามารถ เป็นได้เฉพาะค่าบวกเท่านั้น ถึงแม้ว่าค่าสมบูรณ์ของลบเจ็ดเป็นจำนวนเต็มลบคำตอบก็จะเป็นบวก ค่าสมบูรณ์ของจำนวนเต็มบวกคำตอบก็จะเป็นบวกเช่นกันค่ะ อ่านำค่าสมบูรณ์ที่มากกว่าเป็นตัวตั้งนะคะลบด้วยค่าสมบูรณ์ที่น้อยกว่า อาจะได้นะคะเก้าลบเจ็ดเท่ากับสอง ผลลัพธ์ที่ได้เป็นจำนวนเต็มบวก ตามจำนวนที่มีค่าสมบูรณ์มากกว่า ดังนั้น ลบเจ็ดบวกเก้าเท่ากับสองค่ะ อ่าต่อไป เรามาดูตัวอย่างกันบ้างนะคะ อ่าตัวอย่างไม่ใช่ตัวเลขเยอะมากมาย อ่าครูนำตัวเลขตัวเดียวนะคะมาเพื่อ ให้นักเรียนได้ทำความเข้าใจง่ายยิ่งขึ้นนะคะ วิธีทำค่าสมบูรณ์ของลบแปดเท่ากับแปด ค่าสมบูรณ์ของเก้าก็เท่ากับเก้า นำค่าสมบูรณ์ที่มากกว่าเป็นตัวตั้งนั่นก็คือเลขอะไรคะ เลขเก้านั่นเอง แล้วลบด้วยค่าสมบูรณ์ที่น้อยกว่าก็คือแปดนะคะ จะได้เก้าลบแปดเท่ากับหนึ่ง ผลลัพธ์ที่ได้เป็นจำนวนเต็มบวกตามจำนวนที่มีค่าสมบูรณ์มากกว่า ดังนั้น ลบแปดบวกเก้าเท่ากับหนึ่งจ้า อ่าอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ อ่าตัวอย่างที่สอง จงหาผลบวกของลบสิบเอ็ดบวกเก้า อ่าเริ่มแรกหาค่าสมบูรณ์ก่อนค่ะ ค่าสมบูรณ์ของลบสิบเอ็ดเท่ากับสิบเอ็ด ค่าสมบูรณ์ของเก้าเท่ากับเก้านำค่าสมบูรณ์ที่มากกว่าเป็นตัวตั้ง แล้วลบด้วยค่าสมบูรณ์ที่น้อยกว่า จะได้ลบสิบเอ็ดอ๋อ ครูเอาแล้วอ่า จะได้สิบเอ็ดลบเก้าเท่ากับสองค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้เป็นจำนวนเต็มลบ ตามจำนวนที่มีค่าสมบูรณ์มากกว่า ดังนั้น ลบสิบเอ็ดบวกเก้าเท่ากับสองค่ะ อ่ะ นักเรียน ก็พอจะ มองออกหรือว่าเข้าใจกันบ้างแล้วบ้างแล้วนะคะโอ้ คุณครู อ่าต่อไปเป็นใบงานค่ะ ใบงานเรื่องการบวกจำนวนเต็มบวกด้วยจำนวนเต็มลบนะคะใบงานจะอยู่ที่ลิงก์ค่ะลิงก์ข้างล่าง สามารถ กดคลิกเข้าไปได้เลยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย